เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้เป็น Chevrolet Sonic นะครับ ปี 2013 เครื่องเกียร์ดี สีสวยเลย สภาพดีปียังใหม่ ขายกันด่วนๆที่ 59,000 บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยนะครับ 59,000 บาทเขาหล่อได้ Sonic 1.4 LT ครับ ตัวโฉม 5 ประตู ปี 2013 เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ใช้เบนซินครับ โดยรถโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลย แม็กหล่อๆยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว แต่งขอบเลสรอบคันครับ สวยทั้งคันสีสันเงางาม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สวยสะอาดทั้งภายในภายนอกครับ เบาะไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังเบาะสภาพดี 5 ประตูครับรุ่นยอดนิยม ช่วงนี้กระแส 5 ประตูกำลังมาแรงครับ ราคา 59,000 บาท สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ